จดหมายเหตุกรุงศรี จากตัวอำเภอทองผาภูมิ กาญจนบุรี เราเดินทางผ่านเส้นทาง 399 โค้ง เพื่อไปยังบ้านอีต่อง ตำบลปีล็อก ชุมชนเล็กๆ ท่ามกลางสายหมอก และอากาศเย็นเกือบตลอดทั้งปี ในเหมืองดีบุกเก่าบนเขาสูง ติดชายแดนประเทศเมียนมาครับ ซึ่งปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง และหมู่บ้านในฝันของใครหลายคน บ้านอีต่องเต็มไปด้วยจุดเช็คอินมากมายครับ เริ่มตั้งแต่ป้ายซุ้มทางเข้าหมู่บ้าน บ้านเรือนและที่พักโฮมสเตย์รอบบึงน้ำกว้าง สะพานป้ายไม้ได้ชื่อตามป้ายไม้ที่เขียนความในใจแขวนไว้ ถนนคนเดินบ้านอีต่อง หรือไปเล่นน้ำรับความชุ่มฉ่ำที่น้ำตกจ๊อกกระดิ่น ซึ่งอยู่ใกล้กับหมู่บ้าน ตอนต่อไปเรายังอยู่กันที่บ้านอีต่อง เพื่อไปทักทายอดีตที่เมืองปิล็อกครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย